เอาละค่ะ วันนี้อยู่กับแพรเองนะคะ เราจะมาเล่นเกม The Baby in Yellow กันนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นคลิปแรกที่แพรอัดคลิปแบบนี้ <laughs> ก็ในวันนะคะ พี่เลี้ยงเด็ก It's time for bed ได้เวลานอนแล้วล่ะ เด็ก นั่นคุณกำลังคิดอะไรอยู่น่ะ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยครับ โอ้โห อีหยังวะนี่ โอ้ my Oh my god เด็กตาเหลือกมากเลยทุกคนดู นี่ ให้อาหารน้องนะคะ โอเค เอาล่ะ โอ้โห โอ้โห ฉันเกลียดแก ดูหน้าของแกสิ เอาล่ะ อ่ะ เยี่ยม แพรก็ไปดูเขาเล่นมานิดหน่อยแล้วเนาะ แพรก็เลยรู้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้แล้วแหละ <laughs> แล้วก็ปิดไฟใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วก็ปิดประตู แล้วก็รอครอบครัวกลับมา แล้วก็ไปนั่งดูทีวีเหรอ โอเค ถ้ามีเสียงตะกุกตะกักนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการอัดครั้งแรก หรือเปล่า โอ้ อ้าว เอ้า อะ ครับ โอเค ไอเด็กตาเหลือกไปได้แล้ว ดูดิทุกคน ดูหน้ามันดิ โอ้ my lord เอาละอย่ามายุ่งกับฉันอีก เข้าผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ยตู้เนี่ย ให้ตายเถอะ ก็น้องเขาตาเหลือกมากๆเลย น่ากลัวมาก Night two คืนที่สอง เด็กหัวเราะ Look look and it's funny ดูสิ มันไม่สนุกหรอ I told you don't do this ฉันบอกแล้วไงอย่าทำแบบนี้ ว้าว เอิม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 อ๋อ ให้อาหารเด็กอีกแล้วนะ น้องอยู่ไหน น้องอยู่บนห้องเหรอ อะ อ้าว อ้าว ทำไมล็อกอ่ะ อ๋อ โอ้แพรไม่ได้อ่านนะคะ แพรก็เลยแบบว่า เออ นิดหน่อย <laughs> โอเค เอาไป มานี่ โอเค ไอ้ทำไมมันลอยไปนู่นน่ะ โอ้ย เอาล่ะ ต่อไป นี่ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เครื่องราง ไปไหนแล้ววะ ไปนอนได้แล้ว ไอเด็กน่าเกลียด ไอเด็กตาเหลือก ไปได้แล้ว นอนซะ ไปออกจากบ้านกันเถอะไปแล้ว ถ้าไม่ตกใจก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า คืนที่สาม ราตรีสวัสดิ์ ขอให้ฝันดี ฉันจะโชว์คุณว่าฝันของฉันคืออะไร ว้าว วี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  ใช่ใช่รู้แล้วรู้แล้ว เอาละ โอ้ โอ้ แฮะ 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 โอ้ย ไอเด็กตาเหลือกนี่ เอ้า เดี๋ยวนะ
Hey,
มันไม่ได้อยู่ในห้อง
happened?
อีหยังวะ ไม่อยากหันไปเลย โอ้ย โอ้ย ต้องไปเอาอันนี้ใช่ไหม เอาหนังสือปาใส่หัวแม่งเลย เอาไปซะ ไอเด็กผี นั่นแหละ มานี่ หน้าตูด ไม่ต้องมาทำหน้าตาแบบนี้
Nope.
เฮ้ย เออ เดินได้เองก็ไม่บอก จะได้ไม่ต้องเดิน ทำไงต่อ เออ เอาเข้าไปแล้วกูจะพาไปไหนเนี่ย เยี่ยม ราตรีสวัสดิ์ เอาล่ะค่ะ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ มันมีแค่ 3 คืนเนาะ ก็ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามแพรกันมา แล้วก็ขอบคุณที่ดูกันด้วยนะคะ ถ้าเสียงเบาหรืออะไรไปนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าแพรก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องอัดยังไง <laughs> ก็เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย